สวัสดีค่ะ พบกับช่องปาจาพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปหา GoPro Hero แปด ตอนนี้ก็เจอ GoPro แปด แล้วนะคะ ตามหาตั้ง สองสามร้านกว่าจะเจอ เดี๋ยวจะไปแกะกล่องให้ดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ได้มาแล้วนะคะ GoPro แปด หลังจากที่ตามหาทั้งวันสุดท้ายก็ได้มา มาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะยังไงอ่ะ นี่นะคะ และนี่คืออุปกรณ์ที่ได้จากกล่อง GoPro นะคะ ก็จะมี GoPro แปด GoPro แปด สีดำหนึ่งเครื่องนะคะ มีสายที่รัดกับตัวแล้วก็สำหรับเอา GoPro นะเสียบเข้าไปนะคะ มีที่จับหนึ่งอัน มีสายชาร์จนะคะหนึ่งสาย อันนี้น่าจะเป็นกาวติดหมวกนะคะ ให้แบตเตอรี่มาสอง ก้อนไว้สำรองนะคะ ว้าว ให้ เอส ดี card ขนาด สามสิบสองกิกะไบต์ ส่วนตัวนี้ซื้อมาเพิ่มเวลาตกน้ำลง GoPro ก็จะลอยขึ้นมาเองนะ ทั้งหมดนี้อยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบแปด ยูโรนะคะ สาเหตุที่ซื้อ GoPro แปด เนี่ย เพราะว่าดูจากรีวิวหลายๆรีวิวนะคะ GoPro แปด อะเวลาแบบถ่ายวิดีโออะแสงเขาจะสวยแล้วก็สว่างกว่าตัวอื่น พรุ่งนี้จะไป adventure ที่ประเทศออสเตรียที่ canyoning จะมีการกระโดดน้ำแล้วก็เดินป่านะ ขอบคุณสำหรับการดูวิดีโอแกะกล่อง GoPro แปด นะคะ แล้วก็วิดีโอถัดไปก็จะโชว์ performance ของเจ้า GoPro แปด ตัวนี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของเรานะคะสำหรับวันนี้จะต้องเตรียมตัวไปแพ็คกระเป๋าเพื่อที่จะไป adventure พรุ่งนี้ บ๊ายบาย